ที่มาร์กกำปั้นนะครับ นี่เป็นมาร์กเผา สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่างแบงค์นะครับ วันนี้ก็จะพาไป เปิดฝาไฮนะครับ ก็จะพาไปดู วิธีการ เปลี่ยนโอลิงลูกสูบ เปลี่ยนบูท เพลาแขนยกนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาทำคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ถ้าอยากดูยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงก็ดูคลิปให้จบ ก็แล้วกันนะครับ ครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ตบลง มีเทคนิคนะ โอเคมา มาหมุนนี่ออก จับเลย เอามาเลย เอามาเลย แล้วนะ ไม่เหลือเลย แห้ง ระวังขอบด้วยนะ มาต่อมาต่อ
อันนั้นจะไปตาวข้าวนะของคน
เขา เอาแนบแนบ ข้างๆ นี่นะ ต่อไปนะครับเราก็จะมาใส่เพลาแขนยกกับ กำปั้นนะครับ มันก็จะมี mark นะครับ ทั้งกำปั้นแล้วก็ แกน เพลาแขนยกนะครับ
ให้มากก่อน
ก็จะมี mark บอกอยู่นะครับ ก็
ให้เข้าไปก่อน
ใส่ให้ตรง mark นะครับ ก็ใส่กำปั้นเข้าไปก่อน แล้วก็ตามด้วยเพลานะครับ เล็งดู mark ให้ดีๆนะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู mark ก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ดู mark นะครับ นี่ mark เพลากับ mark กำปั้นนะครับ
นี่นะครับ
ให้ตรงกันนะครับ แล้วก็
mark
เสียบเข้าไปนะครับ อันนี้เป็น mark กำปั้น
นี่ mark กำปั้นนะครับ
mark เพลา
อันนี้เป็น mark เพลา
นี่ครับ มันก็จะตรงกันนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับบูทใหม่นะครับ ก็จะ ฟิตหน่อยนะครับ ก็ใช้ค้อนยางนะครับ ตีเข้าไปนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาใส่โอลิงนะครับ ต้องใส่ฝั่งขวาก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ ใส่ฝั่งขวาให้มันเสร็จก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เพลาของเรามันหลุดออกมานะครับ เพราะว่ามันจะยึด เพลา ติดกับหน้าแปลนไว้นะครับ หน้าแปลนขาตั้ง ตัวส่งสัญญาณนะครับ
เข้า
ให้ใหญ่คนละบาทน้ำน้อยบาท ฮะ หมอลาดพิพัฒน์คนเนี่ย สองห้าสิบคนเนี่ย บ้านเปิ้ลเนี่ย เนี่ยเรา เนี่ยเรา
ว่า ต้นต้นสีนี่เนาะมันก็
ปุ่นสีเลี้ยงปุ่นที่บ้านแฝงปุ่น โอ้ย บ้านบ้านที่บ้านแฝงเก่าเลย หันแล้วไก่อีน่ะ ไก่กรอบเลยร้องพอ ขนาดไก่กรอบ นี่ยาวเฉยใส่แก้ว เอาผลเจอ
โอ้ ไอ้เต้คนใส่เลย
นี่เจ๊นะ
โอ้เดี๋ยวมันประกอบเลย นี่มันใส่ผมเข้าเลยนี่ โอ้ยังวิวิแปลงไม่นอนเดี๋ยวดูดู
โอ้
เล็บก็ได้มันเต้นี่
แปดบาทบาท แปดบาท
ตัว
เออ น้ำมันแปดเล่มสี่ครับ
ครับต่อไปเราจะใส่แขนก้ามปูนะครับ แขนก้ามปูก็จะมี mark เหมือนกันนะครับ มี mark เพลา mark แขนก้ามปูนะครับ ใส่ให้ตรงนะครับ ถ้าใส่ไม่ตรงนะครับ แขนก้ามปูของเราจะไม่เท่ากันนะครับ ต้องใส่ให้ตรง mark เท่านั้นนะครับ
ต่อไปเนี่ย
ซื้อมาให้มันที่ห้องเนาะ
อ๋อไอ้ต่อไปเข้ามันมันอยู่เพ่เราต้องไปดีเพ่อยู่แล้วหน้าจอ ไกลๆไอ้เด็กก็มองคนเล็กก็มอง
ตัวไหน ตัวนี้
เหมือนมีสองตัวไม่ใช่
ปิดคลิป ครับต่อไปก็จะมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ ทำเหมือนกันนะครับ ใส่แขนก้ามปูนะครับ ให้ตรง mark ใส่ O-ring สองตัว แล้วก็ collar นะครับ แล้วก็ แขนก้ามปู นี่ครับ ใส่ให้ตรง mark โอเค ล็อกเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็น แหวนล็อกนะครับ เพื่อล็อกเพลาให้หลุดออกมานะครับ ใช้คีมคาน หมุนหัว เอาละ ต่อไปนะครับเราก็จะใส่หลอดวาล์วปรับอัตราการตกนะครับ เข้าไปเพราะว่าเรา
ต่อเขาเลย
เอาลูกสูบออกนะครับ ก็ถอดถอดวาล์วออกมาไม่งั้น มันไม่ออกนะครับ
ขันน็อต
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับใครดูแล้วได้ความรู้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิป เดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันอีกนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับครับผมครับสวัสดีครับ